โอเคครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผม จะมา ลองเล่นบาคาร่าเกมนี้ดูนะครับ นี่นะครับ เล่นไปที่ ไม้ละเท่าไหร่เอ่ย เอ๊ะ เอาแค่นี้ดีไหม โอเค อ่ะไปมาสิบสองบาทนะครับ มา มาดูว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไง มันแจกจริงไหมนะครับนะ มาดูกันอีกที เขาว่าเกมนี้มันแจกนะครับ ผมจะลองเล่นดูไปเลย ว่ามันจะสุดยอดแค่ไหนนะครับ สล็อตนี่นะอ่าผมผมเติมอ่า auto ไปนะครับ กดไป เดี๋ยวรางวัลมันก็แจกนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เล่นสล็อตเนี่ยใจร้อนไม่ได้นะเดี๋ยวมันก็มานะครับ แต่กดเองไปเรื่อยๆนะบางทีก็เหนื่อยนะครับ ให้มันกด auto ไปเลย มาดูกัน ว่าเราจะสามารถทำกำไรได้ไหมในวันนี้อ่าแจกละไม่รู้แจกมากแจกน้อยเอาไปก่อนนะครับ เกมสล็อตเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจขอให้มันได้นะครับ ได้เท่าไหร่เราก็เอาไปก่อน ทีเด็ดของเราคือรอแจ็คพอตนะครับรอโบนัสอย่างเงี้ยนะมามาดูกันเขาว่าเกมนี้มันแจกนะครับ ผมลงทุนไปประมาณสี่ร้อยกว่าบาท ว่าดูว่าผมจะได้กำไรไหมนะครับมา มาเรื่อยๆเลย มาเรื่อยๆมาอีกมาอีกโอเค สิบแปดบาทแม่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มอบมาเรื่อยๆครับให้มาเรื่อยๆได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นมามาอีกแล้วอืมนิดๆหน่อยๆก็เอาเก็บสะสมไว้นะครับ รอแจ็คพอตอย่างเดียวรอโบนัสอย่างเดียวเดี๋ยวก็ได้กันมา มาดู มาแล้วเอ้ย แน่ โล่เนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่ามีเสียงอ้ามาอีกแล้วแม่ไอตัวโล่เนี่ยนะครับตัวสำคัญเลยนะครับทำให้เราได้มาแล้วครับมาแล้ว เบวัสโอ้ยมาได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ มาไหมมาไหมอ้าวริสปินมามาแจกไหมแจกไหมดูว่ามันจะแจกเท่าไหร่นะครับมาอีกแล้วมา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 สิไม่มา ไม่มากูกลับนะ โอเค ให้เท่าไหร่สี่สิบห้าบาทโอ้ลุ้นแทบตายได้สี่สิบห้าบาทไม่เป็นไร รอดู รอดูว่ามันจะให้อีกไหมนะครับ ผมจะมามาเบวูฟ มาไหม ได้เท่าไหร่เอ่ยให้เท่าไหร่สิบห้าบาทแม่ถ้ามาเต็มๆมันต้องได้เยอะเนี่ยไอตัวโล่เนี่ยนะผมว่าเสียงดนตรีดังซาวแท็กมาแบบนี้ได้เยอะมาแล้วมาไหม ได้นิดเดียวอ่า ใจเย็นครับใจเย็น เดี๋ยวดูกันเนาะ ผมจะวัดไปเลยวันเนี้ยสี่ร้อยกว่าบาทเนี่ยจะลองวัดว่าเออมันจะแจกเราจริงหรือเปล่านะครับมา สล็อตเนี่ยมันทำให้เราเพลิดเพลินได้นะครับบางคนกดทิ้งไว้นะครับกด auto ทิ้งไว้กลับมาเงินเต็มกระเป๋า ดูสิว่าจะว่าจะมาให้อีกไหม อืมโอ้โหลดลงไปเรื่อยๆไม่เป็นไรครับนี่ไม้สิบสองบาทเนี่ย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 ไอตัวโล่เนี่ยครับดูดี มาไหมมาไหมมาไหมอืม โอ้เหลือร้อยกว่าบาทครับไม่เป็นไรครับได้เสียแล้วก็ต้องมีบ้างนะครับมาอีกไหมมาแล้วมาแล้วมาไหมมาไหมมาแล้วโอเค ใช้ได้ครับใช้ได้ดูที่มันจะแจกเท่าไหร่ว้าวโอ้โห เนี่ยบอกไอ้ตัวโล่เนี่ยท่านมาพร้อมกันโอ้นี่ free spin สิบครั้งครับมาเลยงั้นโอเคมาดูกันว่าสิบครั้งมันจะแจกเราเท่าไหร่นะครับไม้ละสิบสองบาทนะครับผมลงทุนอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดบาท ดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่มามาเรื่อยๆยังยังยังไม่แจกเดี๋ยวแจกแน่ มาแล้วมันจะเป็นยังไง แม่ต้องลุ้นหน่อยนะครับบางทีถ้าเราดูอยู่ตัวหน้าหน้าจอนี่แบบมันมันสนุกอะแล้วเสียงซาวด์แทร็กของเขาดีมากมาแล้วครับเอาแล้ว sensational มาแล้วให้เท่าไหร่เนี่ยเห็นเงินกระเด็นอย่างเงี้ยโอ้โห มีความสุขครับให้เท่าไหร่ มาแล้ว ดูสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ สามร้อย สามร้อยกว่าแล้วให้เท่าไหร่ โอ้โหชอบนะครับเนี่ยนะครับความสนุกของสล็อตจะเป็นแบบนี้นะครับเวลามันได้แจ็คพอตหรือโบนัสเนี่ยมันโอเคเลยนะครับมันทำให้เราแบบรู้สึก สนุกกับมันอะ เล่นแล้วไม่เสียเวลามาโอ้โหหกร้อยกว่า เจ็ดร้อยกว่าแล้วมามาเรื่อยๆมามาอีกมาอีกมาเรื่อยๆมาบ่อยๆนะอย่างเงี้ย ได้เท่าไหร่เอ่ยถึงพันไหมเนี่ยเอ้ยเก้าร้อยกว่าแล้ว มาแล้ว พันไหมพันแล้วครับ โอ้โหเอ้ย หนึ่งพันหกสิบแปดบาทโอเค โอ้โห ตอนนี้มีกำไรแล้วครับมีกำไรแล้วเมื่อกี้นี้ทุนแค่สี่ร้อยห้าสิบกว่าบาทตอนนี้พันกว่าบาทแล้วโอเค ถือว่าได้กำไรนะครับแม่ โอเคนี่ผม ยัง เอ้ย มาให้ไหม ครั้งสุดท้ายไหม โอ้ มาไหมมาอีกไหมอืมเกือบมานะครับ ให้เราเท่าไหร่พันแปดสิบบาทโอเค อย่างนี้ชอบเลยนะครับแม่พันสี่พันแปดสิบบาทนี่โอ้โหถือว่าได้เยอะนะครับ ทุนเราทุนเราเล่นแค่สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะครับตอนนี้เรามามีกำไรแล้วนะครับโอ้ กำไรแปดร้อยกว่าแล้วนะครับโอเคเลยถ้าพัน แม่ถ้าเกิดว่าได้ เล่นสล็อตเนี่ยเราต้องเล่นแบบฉาบฉวยนะครับได้เราต้องเลิกนะครับต้องถอนเงินออกไปเลยมีอีกไหมมีอีกไหม โอเคเลยงั้นผมว่าวันนี้ผมพอก่อนดีกว่านะครับเพราะถือว่าได้กำไรแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ